รู้จักเขาจะบอกว่า อาจารย์จำได้จำกับเรานะครับ น้องสามเณรเก็บลำโพงเด้อ
สถานที่ สถานที่กับสถานที่ <laughs> พาเฮากำลังถ่ายรูปกันชุดชัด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 อยู่ ในสัปดาห์ที่ 5 สัปดาห์ที่ 5 เนาะ สัปดาห์ที่ 5 อัดวิดีโอได้นี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค นี่ สถานที่นางศาสดาถวายข้าวอุตุปายา สถานที่แห่งนี้ ไปบ้าน ไปอันนั้น สถานที่ต่างๆ นี่ตอนนางถวายข้าวอุตุปายาให้แก่พระพุทธองค์
ແມ່ນຫຍັງນີ້?